โอเค โอเคครับผมตอนนี้อยู่กับเกม Pokemon Realidea System ครับไปซื้อไอเทมนี้กัน มีอันหนึ่งที่แบบ เหมือนซื้อเอ่อเมกาผิดมา เฮ้ยอยู่ไหนวะแล้วไหนนะที่ขายเมกา อืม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  ตัวนี้ นี่ไง ขาย ไอ้นี่ไม่ใช่ มันมีร้านอยู่แถวๆเนี้ย มันขายเมกาอยู่แถวเนี้ยจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน อืม จะให้ไอเอ่อเซอร์ไนท์หรือก็ไอ้พวกนั้นนะ แต่เดียเดียซี่นี่อืม เดี๋ยว ลืมลืมแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมามั้ง ไม่ใช่เมกาเดียซี่นะ นี่ก็ คนขายเมกา เฮ้ยคนนี้ขายอาหาร มีอยู่คนหนึ่งอะที่ขายเมกาเดียซี่อะ ก็ไม่เอาดีกว่า ไม่ใช่ดิเมกาไอ้นั่นนะพวกเมกาทั้งหลายเนี่ย ตอนแรกแวะเจอมาพอดี ลืมขอเวลาสักขอเวลาเข้านะแป๊บลืมเลยนะว่าลืม โอเคไปกันต่อผมว่าต้องไปรีบไปในเรื่องก่อนที่จะว่าเออเรา เพราะว่าผมก็เดี๋ยวมันไม่มีเน็ตขึ้นมาเออเราไปไปกันเลยกัน แหมเมื่อกี้เข้าน้ำนานไปไหนเนี่ย อืมเนี่ย โอเค อืม ผมเอาธาตุน้ำออก ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ อืม หืม เอ๋ แต่เราไม่ได้ทำ quest ตรงนั้นนะดิ อืม เอายังไง ในเรื่องนี้มีรับคมคมใน รับลมคมใน อ้าว เดี๋ยว แล้วทำไมนั่นโดนอ่ะ อืม อะไรเนี่ย เปลี่ยนชุดด้วยนะประเด็น อือโอ้โหคิดจะ มีการผูกแบบนี้ด้วย อืม What the hell อืม แล้วไซมอนอยู่ฝ่ายตรงข้ามเหรอ อืม อ้าวแล้วสรุปแล้วพี่น้องคนนี้เป็นอะไรกันแน่เนี่ย พี่น้องฝ่ายตรงข้ามหรือว่าพี่น้องฝ่ายเราเนี่ย อืม What the hell อืม โหโคตรแย่งเลยว่ะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห นี่มันหักหลังกันแบบ หักหลังกันแบบซ้อนไปซ้อนมาอย่างนี้ว่ะ What the hell หักหลังกันซ้อน โอ้ โอเค หักหลังซ้อนหลังแบบนี้มันได้เลย อะไรเมื่อกี้มันมีแบบให้เลือกด้วยนะว่าเลือกอะไร แต่ไม่ทันอะไรผมกดผมรีบกดไปหน่อย อืม อ่ะ What the hell เดี๋ยวมีให้เลือกใช้ปะเนี่ย อืม อ๋อถ้าเกิดเป็นไซมอนใช่ไหม อ๋อตอนนั้นที่มีเรียกว่าของไซมอนกับ เอ่ออะไรนะศาสตราจารย์คนเล็กๆนั่นน่ะ อ๋อมันมีอยู่สองคน แล้วอันนี้ก็มีให้เลือกอีกอุ้ยเออว่า มีการตอบคำถามนี้ก็ดีเหมือนกัน อืม อยากรู้ว่าเกิดเป็นเอ่อศาสตราจารย์คนนั้นมันไอ้ถ้าเกิดเป็นไอ้คนที่ให้ pokemon เรามา มันจะเป็นในเรื่องแบบไหนกันนะอยากรู้เลย ไปที่ถนนหมายเลขสิบเจ็ดเหรอโอเค อ๋อเป็นไอเดียที่ดีนะอืม โอ้โห อะไรเนี่ย อ้าวไม่บินด้วยนะ หมายเลขสิบเจ็ดเหรอ ตรงนี้นะ โอ้ ก็เราก็มี pokemon ในตำนานนะครับเดินตามหลังย่อยๆเดี๋ยวนะ ลืมให้ไอเทมใส่ แหม เนี่ยซื้ออุตส่าห์ซื้อเมกามาแต่ก็ เอาติดคีย์ปะ เฮ้สาวตัวนี้ก็ต้องเป็น อืม ไอ้มันมีดีธาตุอื่นไหมเนี่ย เอาแต่ติดคีย์แล้วกันนะ ให้คีย์ให้คีย์ ไปไปไป โอ้โหมีเปิดหมอกแบบนี้แล้ว ก็เตรียมตัวได้เลย ผมไม่คิดผมไม่รู้ว่ามันจะมีป่ะ ไหนขอดูท่าแรกหน่อยดิ อือหือโดดไปดีครับ เฮ้ยมันรอดได้ไงวะ โอ้โหโดนพิษ อืม แม่ โอ้โห ยังมีอีกเหรอเนี่ย ไป น่าจะเป็นในเรื่องสุดท้ายแล้วป่ะ สำหรับแก๊งนี้ ไอพีออน โอ้พลังจิตโอ้แรง อ้อทานีดาค่าไดกอนซอครับ ไปเลยครับโอ้โห มันก็แรงอยู่ดีนะ นิมเฟียโอ้โห แฟรี่มาแต่ไกลแล้วก็เปลี่ยนเลยครับ อะไร เอานี่ไป นิมเฟียเหรอ ไปเลยครับอืมปล่อยพิษมาแต่ไกล ถึกไป ถึกเกิน ถึกเกินถึกเกิน ถึกเกินไปนะบางที เหมือนเราลืมตัวอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้มันนี่ว่ะมัน อืม Super Potion เอาละ ก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ ขอใช้ pokemon ตัวที่เองชอบอยู่ไปจนยันนี้นี่ อืม สถานที่นี้ขอดูหน่อยดิว่ามี pokemon อะไรบ้าง น่าจับไหม อืม แต่ตัวที่มี น่าจะไกลน่าดูเลยนะดูเรา อืม อ่านี่ไงเจอ อืมเดี๋ยวค่อยค้น อืม ไซชูธาตุดินแต่แต่ไฟ ไซชู เอาเลยครับ อยากทำก็เอาเลย เราให้เลยอันนี้ อืม เอานี่อ้าวนี่ไง โปรเซคิส ท่านี้ไปเลยโอ้ยโดน นี่ไงโดนทันเดอร์ไป ริชาร์ด ใช้ได้ โอ้โห สองตัวนี้ไง What What the hell ไปไปไป อืม อืมเราต้องขึ้นไปตรงนี้ทีนะเนี่ย ไม่มี หวังว่ามันจะไม่ใช่ไอ้เนี่ยนะที่มันทำให้ขัง ถ้าเกิดขังนี่เราซวยนะ อืม เฮ้มาแล้ววะ โคแบท โอ้โห เหมือนแบบไม่ได้ ตอนนี้แพ้พิษอ่ากดแฟลช เอาเว้ย ใช้ท่านไหนลองไปอ๋อสวยว่ะ สวยสวยสวย มีร่างเมกาก็ภูมิใจโอ้โห อ๋อ อืมเอาไป โอ้โหโคตรเบาเลย แล้วมี damage แล้วนะ ผมเอาแฟรี่กัดมาฆ่ามังกรเนี่ยแต่เอามาฆ่าธาตุมืดทำไมเนี่ย แมลงก็มี แมลงก็มีจะเอาอะไรอืม แต่ damage เบามากเลย จะฆ่ามังกรได้ไหมเนี่ย เอาเว้ย น้ำแข็งยังดูดีกว่าเยอะเลยนะ ใส่ ไปเลย อิชาร์ โอ้โหโดนอ่ะ อืม โรบานี่ต่อสู้ไม่มี ไม่มีมีนี่อยู่ เอาไปเลย อะไร อ่าออร่าสเปียร์ ท่านี้อย่างเนี้ยออร่าสเปียร์เอาไปเลยออร่าสเปียร์ อ๋อ มันก็ดูดีนะ อืม โอ้สายฟ้าด้วย อ๋อ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเป็นสัตว์เอคนที่ให้ pokemon มานี่ มัน อืม ถ้าเกิดคนที่ให้ pokemon มามันก็จะแบบ อืม เกิดคนให้ pokemon มามาเป็นตัวร้ายนี่ก็ อยากรู้จังว่ามันใช้ pokemon อะไร อืม อืมอืม What the hell อ๋อ วิ อะไรอ่ะ เซเลบีวาง โอเค S A S คือโอ้ย D D A คืออะไรวะ อ๋อติดสถานะไฟฟ้า อืม แรนเจอร์แล้วอีกตัวหนึ่งก็ ผีมา ไอ้ยามีแมลง อืมช้ากว่าอีก มันต้องใช้แมลง อืม แล้วมันใช้นี่ก็เดี๋ยวนะเราก็ ต้องเอาให้มันหลับ เอาไป แล้วทำไมตัวนี้หลับเนี่ย โอ้โห เอาเว้ย ไม่คิดว่ามันจะรวมถึงเพื่อนเราด้วยนะ ไปเลย สี่แปดเว้ย พี ดี เอ เดี๋ยวนะโอ้โหเหลือแค่สาม แล้วไฟฟ้ามันช็อตมาเรื่อยเลยนะ โอ้ยาลืมซื้อปะเนี่ยยังมีอยู่ โอเค เอส เอ อะไรอีกอะ ต้องติดชาแค่สองตัว อืม ไป โอ้สี่เก้า เดี๋ยว มันนำเวลเราอีกนะ มีแมลงแน่เลย ต้องเปลี่ยนเป็นผีกัน เฮ้ยมันต้องใช้ไฟฟ้าเปล่าไม่รู้เราเอามานี้กัน แล้วก็เมกา โอ้ยแมลงจริงด้วย ทิกรูมครับ ตัวไหนจะช้ากว่ากัน เอาละ เอาไปเลย อืม โอ้ย เดี๋ยว อันนี้ก็ต้องใช้ทันเดอร์ใส่เลยแล้วกันนะ ไปรอบที่หนึ่ง อืมรอบที่สอง ทาติกรูม เพื่อนเราไม่ได้ที่ชุบด้วย ก็ไม่ค่อยได้โดนพิษเท่าไหร่เลยนะ เท่าที่เล่นมาเนี่ย โอ้ เดซี่โดนเยอะสุด เดี๋ยว สองตัว น่าจะโดนแบบ ไม่น่าจะแมลง อืม เราพี่ อืม โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ โทษทีนะ แต่ต้องพูดจริงๆ เราจะติดตายต่อไปเนี่ยไม่ มันต้องมีที่ตรงนี้ อ่า โอ้โหในเรื่องยาวแน่ตอนนี้ ขอดูหน่อยผมติดไฟฟ้าจะครบครบแก๊งอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องขอดู system หน่อยดิ สามร้อยเองอะจะอัพเวลก็ไม่ได้ จะใช้นะเดี๋ยวเอามาฮิวดีกว่า ใช้ใช้มาอัพเวลเยอะไปแล้ว เราเนี่ยอืม ตรงไหนวะตรงไหนวะตรงนี้มี มันขึ้นได้ไหมเนี่ยตรงนี้ อ่า ไม่ได้แล้วขึ้น เดี๋ยวนะแล้วมันต้องขึ้นยังไง เจอความคิดอีกแล้วเหรอ มาทางนี้อ่ามาทางนี้อ่ะถูกแล้ว แต่ต่อจากตรงเนี้ยคืออะไร อ่า ตรงนี้อ่า อ่าฮะ โอ้โห เจอ เอ ดี เอ มีอยู่สามจังหวะนะ เอาวะ Resistor เลยแล้วกันนะ อืม ยอมโดน โอ้ อย่าชาตอนนี้ดิโอ้โหจบแล้ว แล้วมาชาตอนนี้เลยนะตรงนี้ เอ้ามาโดนเฉย อ่า อยู่ไหนสิ อ่า อีกแล้วเหรอ นี่พูดกันเหมือนกันหมดเลย อ่ามีแล้วแต่ดาบไม่มีโอเค ร่างสอง โอ้ย ใจเย็นๆก็ได้ ค่อยๆคุยค่อยๆจา โอ้โห เอาวะ แล้วก็ ก็ไม่อยากจะพูดแล้วนะแต่ก็ต้องใช้ โอ้โห ถามจริงเหอะ ที่บ้านไหนมัน เออเออ โอ้โห เอาไปเลยอืมโอ้โหมันยังรอด มันยังรอดมาได้ ตายแล้วสองตัว ติดชาบ่อยไหม เราว่ามันติดชาไป ชาบ่อยมากเลยนะ เออ What the hell อ่า What โอ้โห สี่คนเลยเหรอ ห้า ไม่มีฮิวให้เหรอ จะได้ไม่ต้องเสียฮิว เฮ้ย What เอ้า เจ บี เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ้าว อ้าว โดนบังคับเหมือนกันเหรอ เฮ้ย อ่า เอาเว้ย ซาร่ามี มี pokemon ตัวคู่แล้ว อื้อหือ อื้อหือ เอาเว้ย อืม อื้อหือ อืม ก็เจ๋ง อ้อ ทีมพืชนี่หว่าอันนี้ เจ๋งว่ะ เป็นในเรื่อง โอ้โห เหมือนคุยกันแบบสนุกสนานจัง โอ้ย อย่างแรกเลยนะ pokemon เราเนี่ย ขอโทษนะ แต่มันต้องใช้จริงๆเลย นิวเนี่ย เออ ใช่ใช่เหลือสองร้อยที่หนึ่ง อื้อหือ กำลังปีหาปีสองอยู่เลยนะ โอ้โห เจอปุ๊บสายฟ้าต้องมา ทันทีครับ ใช้ได้ทันที เอาไปเลยสายฟ้า อื้อหือ นี่ไง สโนแลก ถือมา กิราติน่า บล็อกออร่าสเปียร์ โอ้โหเขาถึก ออร่าสเปียร์ ถึกเกิน ออร่าสเปียร์ กลายจริงเถอะ ออร่าสเปียร์ กี่รอบแล้วเนี่ย ถึกเกิน อันนี้ผมมาถูกปะเนี่ย มาผิดนี่จบเลยนะ อ่า อาซูมาริว เอาไป พืช ใช้ได้อยู่ อ่า เอซิเซอร์ ไม่ต้องบัฟเลยพวกนี้ ตายอยู่แล้ว ตายชัวร์ๆ อืม อะไรอ่ะ ถ้าเกิดใช้เมาส์นี่เราจบเลยนะ ใช้พวกใช้คอมเนี่ย โอ้โห มา ไหนดูหน่อยซิว่าตัวอะไร ไป โอเคคิดไฟฟ้าอีกแล้ว เอาเว้ย อืม ได้อยู่ โอ้ยออร่าสปีอะเฮ้ยยังรอดยังรอด อืม สี่แปดเอาตัวนี้แล้วกันเกียร์ก็ได้ เอาเกียร์ตีน่ามาใช้ท่าดราก้อนคอ โอเคโอ้โหสีชา โอ้ย ทำกับเทพแบบนี้ได้ไงฮะ สีชาเว้ย อะไรอ่ะ ซาโนะตัวอะไรอ่ะ ตุ๊กตาด้วย กดออกนะ เห็นนะ อยากรู้ว่าถ้าเกิดสู้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้อยากรู้ เลเวลด้วยนะเลเวลสิซอสแดน ซอสแดน ซอสแดน ซอสแดนห้ามหมดแล้ว เรซิสเตอร์ อืม สองร้อย อะไรคืออะไร เอซิสเตอร์ มันเป็นพืชหรือไฟเนี่ย อืมตุ๊กตาเหรออ๋อ อยากรู้ว่ามันทำอะไรได้นะ อืม เผาดิ แค่นี้ โอเคมีครับ ซาซูโน่ เขียนไง เดี๋ยวเดี๋ยวนะซาซูโนะเขียนไงวะไปห้องอื่นก่อนแล้วกัน อืม เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ อืม อืม อ่ะ โกแบ็ก ใช้หินแทนแล้วกันแค่นี้ เมกา ไปเลย โอ้โห เอาเว้ย ไม่ตายเหรอ เอาไว้อืม โอเค น่าจะ โอ้ ลัคกี้ ต้องใช้กิราติน่า เพราะกิราติน่ามีท่าต่อสู้ เอาเลยนะ อืม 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 ไปเลย เอาแล้วสเปียร์ ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะพูดเลย เอาจริงๆไม่อยากจะพูดมากเลย แต่ไม่ต้องพูดแล้วละ เออ ซอสแดน ซอสแดน ถึกนักใช่ไหม ไปเลย คูณหก อืม หาที่ต่อสู้ก่อนแล้วกัน แล้วอันนี้อะไร เคสาม เดี๋ยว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  คืออะไร อ๋อ เลือกธาตุ ดิน มืด นี่ดิ เดี๋ยว อันขวา แรง โอเค เดี๋ยวค่อยทำ quest เรื่อยๆแล้วกัน นี่ มันใช้เวลานานน่าดูเลยนะรอบนี้ อ้าว วัด อ้าว เอ็กซิเซอร์ก่อนเลยครับ คนแรก สู้แวด อืม ตาสู้ด้วย ไป สี่เก้า ดาเมจ มันเท่าไหร่นะ ร้อยหนึ่งเก้าสิบ แล้วหินแผลถ้า ไป มีตัวต่อสู้อีกไหม โอเค ไปเลย แฟรี่ ใช้ท่าซอสแดนก่อนเลย ไป ซอสแดน ซอสแดน ไปเลย ไปเลย เอซิเซอร์ อืม โอ้โห ไม่อยากจะพูด แต่มันต้องพูด เกลียดท่านี้จริงๆ ไป โอ้โห โอ้โห ห้าที ไอซิสเตอร์ต้องใช้อะ จะทำโดนเปล่าไม่โดนด้วย โอเค เดี๋ยวพี่อ้อน โอ้โห ตายแบบยังเครียด เออ ตายแบบไม่ได้ถูกก็จะเกิด เอาล่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าชอบก็กดแชร์ แล้วอย่าลืมติดตามผมด้วยครับ จะเป็นกำลังใจมาก เดี๋ยวเจอ part หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่จะเป็น part สุดท้ายของผมจริงๆเนี่ย ไม่สามารถทำต่อได้ เออ คนใช้คอมนี่เขาเล่นกัน น่าจะสนุกอยู่มั้ง ถือว่าเราเล่นได้นานแล้วแหละ อืม ทำได้เต็มที่แล้ว ทำเท่าที่ทำได้แล้ว อืม ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าถึงในเรื่องตรงนี้แล้วด้วย ใกล้จะจบ ส่วนที่เหลือก็คงต้องฝากท่านผู้ชม เอ้ยคือท่านผู้ชมว่า เออ ลองหากันเอาเองนะครับ ผมคงทำต่อไม่ได้แล้วล่ะ ไอ้กุญแจบ้านนี้มันทำอะไรไม่ได้ด้วย ไอเทมของเกมเอสูตรของเกมนี้จะไปต่อไปไปก็ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องใช้คอมดี คือเนี่ย quest เนี้ย อืม ยังไงก็ทำ quest นี้ไม่ได้ดี quest ที่มันต้องใช้เมาส์อ่าทำไมต้องเป็น quest แบบไอ้พวกนี้ด้วย ไม่เป็นไร part หน้าอ่า ครั้งหน้า pokemon ภาค pokemon ลีลิไม่ใช่เนี่ย อันนี้ผมกดไม่ได้เลยโคตรแย่เอาเถอะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าชอบก็กดแชร์แล้วอย่าลืมติดตามผมด้วยครับจะเป็นกำลังใจอย่างมาก วันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ